ดูกันนะครึ่งแรกเนี่ยโอกาสเป็นของทางด้านเจ้าบ้านนะคะจากฟรีคิกลูกนี้ของคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าแหมก็ปัดออกไปได้
โอ้โห
เป็นการเจอกันระหว่าง โรนัลโดแล้วก็เมสซี่
ก็ดวลกันสองคน
และบาร์เซโลนาก็เกือบจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันนะคะเป็นฟรีคิกอีกแล้วจากชาเบียร์นันเดส
คือเล่นกันต่างเล่นต่างเหนือชั้นกันไงแล้วก็ยังเหนียวกันทั้งสองทีม
สนุกมากนะเกมนี้นะก็ถัดมาอีก2นาทีค่ะบาร์ซ่าก็ อันนี้ให้ดูจังหวะนี้เป็นประตู แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ
มาอีกจังหวะหนึ่งบ้างนะคะเข้ามาและดวลกัน
นี่ คือเกมแรกๆเนี่ยยังเสมอกันอยู่แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วเป็นใช่เป็นบาร์เซโลนาที่ได้ประตูไปก่อนจากเชส
โอ้โหแล้วก็ได้ประตูไปก่อน
ฟาเบรกาสนะคะนาทีที่50
พอขึ้นนำไปก่อนก็เล่นสบายขึ้นนะ
หลังจากนั้นค่ะมาดริดก็ตามมาตีเสมอจนได้นะในนาทีที่82นะคะเป็นวารานกองหลังยิงเข้าไปช่วงท้ายเกมนี่จริงๆก็มีโอกาสนะคะทางด้านของเรียบ้าเนี่ยหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าเดียโกโลเปสก็ยังเซฟไปได้
อืม
จบเกมก็เลยเสมอกันไปนะคะ1-1ค่ะไปตัดสินนัดที่2ที่คัมป์นูซึ่ง หลังเกมเนี่ยก็
อืม
ทางด้านของนักเตะบาร์เซโลนาก็เสียดายแหละแต่ว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไรก็ยังถือว่ายิงได้ที่บ้านของ
อืม อ่ะยัง 1-1ก็ไปตัดสินกันอีกแหมคู่นี้เจอกันทีไรก็สนุกเพราะว่าเกมมันก็สูสีนะคือยอดทีมมาเจอกันด้วย
เรอัลมาดริด ถูกต้อง กินกันไม่ลงจริงๆเอาละมา
อ่ะ